แล้วก็กลั้นไว้สี่วินาที แล้วก็ ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะคะ เมื่อวานนี้ อนุบาลสองหรืออนุบาลสามคะครูสร้อย สามเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้เพื่อนๆเข้ามาฝึกไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาฝึกกัน ไหนลูกลองลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้สี่วิ นับหนึ่งสองสามสี่ในใจนะคะ อ่าพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม เป่าลมหายใจออกมาทางปาก อ่าสูดลมหายใจเข้า อ่าสูดลมหายใจเข้าอีกค่ะ เป็นไงมั่งคะ เป็นไงมั่งลูกนั่งเหมือนคุณยายเอ็กนะคะนั่งเหมือนคุณยายเอ็กค่ะ นั่งขัดสมาธิเรียกว่าขัดสมาธินะลูกขวาทับซ้าย นั่งหลังให้ตรงด้วยนะคะถ้าลูกนั่งหลังงอแล้วกระดูกสันหลังของลูกจะโค้งไปอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นนั่งให้ตรง นะคะ แต่ก่อนที่เรา คุณยายเอ็กขาก่อนที่เราจะมานั่งกันนะคะคุณยายอ้วนอยากจะให้ลูกๆอ่ะมาเดินจงกรมก่อนแต่ก่อนที่จะเดินเราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้กันก่อนว่าเดินยังไงให้เกิดบุญเกิดกุศลเดินยังไงให้มีสตินะคะ อ่ะคุณยายเอ็กซ์ยืนเลยค่ะ อ่ะลูกๆทุกคนมองที่คุณยายเอ็กซ์นะคะ มองที่คุณยายเอ็กซ์นะคะ อ่าคุณยายเอ็กซ์หันหน้าไปทางทางด้านโน้นนะคะ อ่าจัดระเบียบกายนะคะมือมือซ้ายไว้ระดับสะดือ มือขวาจับข้อมือซ้ายค่ะ นะคะ มือขวาจับข้อมือซ้าย ซ้าย อ่าขวา หันหน้าไปทางด้านโน้นนะคะ อ่ามีสติระลึก รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นะคะเอาสติไประลึกที่เท้าขวา นะคะก้าวเท้าขวาพร้อมกับคำบริกรรมว่าพุทธ เท้าซ้ายโธ เท้าซ้ายก้าวไปเลยค่ะคุณยายขา เท้าเท้าขวาค่ะพุทธเท้าซ้ายโธ พุทธ โธ พุทธ โธ พุท โธ พุท ก้าวสุดท้ายค่ะ โธ นะคะอ่าแล้วทีนี้อันนี้เป็นการเดินอยู่ในห้องที่ต้องจำกัดเนื้อที่นะคะ เราจะเราจะหยุดอย่างนี้ แล้วเวลากลับกลับตัวนะคะ กลับทางด้านขวาค่ะพุท โธ พุท โธ พุท เท้าขวาไปซ้ายโธ ขวาพุท ซ้ายโธ ขวาพุท ซ้ายโธ ขวาพุท ซ้ายโธ ขวาพุทก้าวสุดท้ายเท้าซ้ายโธ นะคะนี่คือการเดินจงกรมอย่างมีสตินะลูกนะเอาสติไประลึกรู้ที่เท้าขวาพร้อมกับเดินไปพุทโธ พุท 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 โธ ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเดินไปชนนู่นชนนี่แต่ถ้าเรามีสติเราจะมีคำบริกรรมควบคู่ด้วยคำบริกรรมนี่มันจะประคอง จะประคองกับอิริยาบถของเราไปพอเท้าขวาเราก้าวปุ๊บเราจะ บริกรรมออกมาทันทีเลยว่าพุทเท้าซ้ายโธพุทโธแล้วเวลากลับตัวเราจะกลับทางด้านขวาพุท เท้าซ้ายตามโธ พุท เท้าซ้ายตามโธ แล้วเราก็เดินก้าวเท้าขวา สติไประลึกรู้ที่เท้าขวาพร้อมกับก้าวเดินไปพุท โธ พุทโธ พุทก้าวสุดท้ายนะคะโธเท้าทั้งสองข้างหยุดอยู่เคียงคู่กันคุณยายอยากได้คนเก่งสัก สักคนหนึ่ง อ่าขอเชิญเลยค่ะคุณยายอ้วน <laughs> ยายอ้วนจูเนียร์นะคะ อ่าดูนะคะอ่าคุณอ่ายืนยืนตรงนะคะเก็บมือซ้ายไว้ระดับสะดือมือขวาจับข้อมือซ้ายนะ อ่าตามองไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวา พุท โธ พุท โธ พุท โธ พุทโธ พุท โธ พุทโธ พุทอ่าก้าวสุดท้ายแล้วโอเค อ่า <laughs> อ่าทีนี้เวลากลับตัวกลับตัวกลับตัวไหนกลับตัวให้ดูหน่อยสิครับเอาเท้าขวาไปเท้าขวาไปครึ่งหนึ่งก่อน เท้าขวาไปพุท นี่ลูกลูกดูพุท โธ พุท โธ่ อ่ะกลับหลังหันเลยเห็นไหมอ่าแล้วทีนี้ก้าวขาขวาพร้อมกับคำบริกรรมพระพุทธหนูพูดเองนะ คุณยายจะไม่พูดละอ่ะ
พุท
อ่า
โธ พุทโธ
อ่า
พุทโธ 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 พุทโธ
ก้าวสุดท้ายก้าวสุดท้าย
พุท โธ พุท
โอ้
โธ
โอเคค่ะ สาธุค่ะนะคะนี่คือการเดินจงกรมถ้าคุณยายให้เดินทั้งหมดนะคง คงไม่ไหวแน่นะลูกนะวันนี้เราเดินแค่รู้ว่าเดินแบบนี้คือเดินจงกรมโอเคไหมคะ โอเคนะคะอ่าแล้วต่อไปเราจะมานั่ง มานั่ง สมาธิดูลมหายใจเข้าออก อ่าขอเชิญประจำที่นั่ง ท่าขัดสมาธิเท้าขวาขาขวาทับขาซ้าย นะคะขาขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น นะคะตั้งกายให้ตรงคือหลังตรงนะลูกหลังให้ตรง อ่านั่งสิคะ อ้วนจูเนียร์ อ่าอ่าอ่าแล้วมือซ้ายวางที่ตักของเรา แล้วมือขวาวางทับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขัดสมาธิเพชรอย่างนั้นหรอกลูกเอาแค่ ขัดสมาธิธรรมดาลูก อืมอ่า คุณคุณยายเอ็กซ์ค่ะคุณยายเอ็กซ์คุณยายเอ็กซ์อย่าลืมว่า คุณยายเอ็กซ์อย่าลืมว่าคุณยายเอ็กซ์หันหน้าหาเด็กเด็กเด็กพอจะ อ่ะ อ่ะมือซ้ายชูมือซ้ายขึ้นสูงๆก่อนค่ะลูกทุกคนนะคะชูมือซ้ายขึ้น อ่ะมือซ้ายวางที่ตักของเรา นะคะ อ่าชูมือขวาค่ะ มือขวาวางทับมือซ้าย โอเค ตั้งกายให้ตรงหลังไม่งอนะคะหลังไม่งอคอไม่ก้มนะคะลูก พร้อมนะคะ พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วหลับตาเลยค่ะ เอาละค่ะ ค่อยๆลืมตาขึ้น พนมมือนะคะ เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาหลังจากนั่งสมาธิกันนะคะ พนมมือขึ้นค่ะลูก ทุกๆคนเลย ขณะนี้เราเป็นผู้มีบุญแล้วนะคะ พนมมือขึ้นค่ะ เราจะแผ่เมตตาพร้อมๆกันนะคะ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ ลังไมหัง สัพเพภาคี ภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วน ได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุ เอาละค่ะ เราก็ทำบุญมาครบถ้วนแล้วนะคะ จากเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกสติครบ เออศีลห้า ศีลห้าข้อทุก ทุกคนยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เรายังไม่ได้พูดกันเลย มีใครทราบไหมคะ ศีลห้าข้อมีอะไรบ้าง มีไหมลูก ข้อที่หนึ่ง ห้ามอะไรคะ ไม่ใช่คิดดี <laughs> ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณยายเอ็กซ์ค่ะ
คิดดีถูกแล้ว คิดดีถูกแล้วแต่ถ้าตามธรรมขององค์สามมาเจ้าก็คือไม่ฆ่าสัตว์
อ่าข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ใครเคยฆ่าสัตว์ไหม ในนี้มีใครฆ่าสัตว์มั่ง ฆ่าอะไรมาลูก มดแดง ฆ่าอะไรนะลูก ฆ่ามดดำอ่ามดดำมดแดงเหลือมดเอ็ก มีใครฆ่ามดเอ็กบ้างคะ ค่ะ นะคะ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ลักทรัพย์คืออะไรลูก ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ลักทรัพย์ก็คืออะไรที่ไม่ใช่ของเราไปหยิบเอาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าขโมยลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม อันนี้เด็กๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกลูก ไม่ต้องไม่ต้องฟัง ข้อสี่ห้ามพูดปด เอ๊ะไม่ใช่นะ อ่าห้ามพูดปด พูดส่อเสียด พูดพูดปด พูดส่อเสียด ว่าคนนั้นว่าคนนี้ไม่ดีนะคะ แล้วข้อห้าห้ามดื่ม สุรา น้ำเมาต่างๆ สิ่งเสพติดต่างๆ ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ โอเควันนี้ ครูสร้อยมากระซิบบอกว่าเวลาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงเรียนแล้วค่ะ ค่ะ ขอเชิญนักเรียนทุกคนนะคะ พนมมือ ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาค่ะ และพนมมือขึ้นสวยๆเลยนะลูก พร้อมนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ค่ะ คุณยายเอ็กกับคุณยายอ้วนนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกๆทุกคนที่ไม่ที่ได้มาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวันนี้ แล้วก็รวมทั้งคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เราได้มาร่วมกัน และทำบำเพ็ญเพียรในครั้งนี้ จงส่งผลดลบันดาลให้คุณครูและลูกๆทุกคน เป็นคนดีมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม คิดถูกทำถูกคิดดีทำดี รู้แจ้งเห็นจริงทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ อ๋อ ค่ะขอฝาก สุรสุรดาชาแนลด้วยนะคะ YouTube ค่ะ